อรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดียามเช้าวันอังคารนะคะ เช้านี้ที่สดใสนะคะ อังคารแล้ว อังคารที่ 23 นะคะ มกราคม 2566 แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ อุณหภูมิที่หน้าบ้านแอดศรัญญานะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ 21 องศานะคะ ก็อากาศเย็นนะคะ ช่วงนี้ 2-3 วันนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ 21 22 นะ ก็หนาวเย็นเย็นเย็น <laughs> เย็นเย็นนะคะ ก็ใส่เสื้อแขนยาว ไม่อย่างนั้นขนแขนก็จะ stand up นะคะ มีพระอาทิตย์ส่องแสงนะคะ วันนี้ก็เป็นเวลา 7 นาฬิกาแล้วนะคะ ก็มาปั่นไปคุยไปนะคะ กับแอดศรัญญาพาปั่นพาคุยนะคะ ก็พาปั่นพาคุย ไป โอ้ ไปทำงานแล้ว น้อง น่าจะเอารถไปจอดไว้ที่สนามบินนะคะ น้องบ้านเดี่ยว แต่แอดก็ปั่นไปก่อนนะคะ คุณยายน่าจะใส่บาตรเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ แล้วก็นะคะ นกพิราบ ยายแกจะเอาเศษอาหารนะคะ ให้ทาน โปรยให้นกนะ เศษอาหารที่เหลือจากใส่บาตรนะ นกก็จะมา บ้านแกจะมีนกมาลงทุกวัน แอดก็ปั่น อากาศเย็นนะคะ วันนี้ เย็นเฉียบเลยค่ะ มันมีลมด้วยนะคะ ช่วงเช้าก็จะมีหมอกลงด้วย แต่ตอนนี้ก็จางแล้ว เพราะว่าสายแล้วนะคะ แล้วก็ปั่นมาถึงแนวต้นตาลแล้วนะคะ วันนี้สดสวยเหมือนเดิมนะคะ อากาศบรรยากาศตรงนี้นะคะ แนวต้นตาลนะคะ ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยงาม สวยงามทุกวันนะคะ ตรงนี้ บรรยากาศเสียงนกเสียงกา ธรรมชาติ ก็สมดุลธรรมชาตินะคะ มีเสียงนกเสียงการ้อง ก็จะปั่นพาไป เข้าซอยจะมีรถไหม มีมอเตอร์ไซค์มา ก็อันนี้ก่อน รถนักเรียนนะคะ วันนี้วันจันทร์แล้ว โรงเรียนก็เปิดแล้ว นักเรียนมารับเด็ก แต่พอ แว่นมันโดนไอ้นี่นะคะ แว่นมันโดนอะไรนะ โดนความอากาศเย็นเนาะ มันก็จะเป็นฝ้า แอดถอดเลยดีกว่า ใส่แว่นผิด <laughs> ใส่แว่นสายตามา อันนี้ดอกอะไรนะคะเนี่ยสีม่วงสวยมาก พวงแสดหรือเปล่า พวงแสดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสียงนกเสียงกานะคะ โอ้สดชื่นสดชื่นนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะปั่นไปหน้าหมู่บ้านกันนะคะ อากาศดี ยามเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบ มีต้นไม้บังนะคะพระอาทิตย์ก็จะขึ้น เห็นแสงรำไรรำไรนะคะ ก็จะปั่นพาไป เดี๋ยวจะไปหาขนมปังทานด้วยนะคะทานกับกาแฟตอนเช้านะคะ เช้าๆอาจจะไม่ค่อยหิวข้าวเดี๋ยวให้หาขนมปังติดไว้ก่อน ทานกับกาแฟหรือว่าน้ำขิงนะคะสายๆถึงจะทานข้าว อาจจะทานข้าวแค่ มื้อกลางวันมื้อสายๆนะคะแล้วก็กลางวันไม่ได้ทานก็จะไปทานบ่ายสามประมาณเนี้ยแล้วก็ เย็นก็จะไม่หิวไง ช่วงเย็นเราก็จะไม่หิวเนาะ จะลดน้ำหนักด้วยนะคะลดน้ำหนักหน่อยก็ อ้วนขึ้นหลายกิโล ตั้งแต่แบบไม่ได้ ทำงานเนาะ ไม่ได้ขายเสื้อผ้าแล้วก็ มันก็ไม่ได้ค่อยออกไปไหน ได้รีแลกซ์ <laughs> ทำช่องก็โอ้ยนั่งจุ๊บปุ๊บทั้งวันเลย เราก็ไม่ค่อยได้ไปไหน นั่งติดโต๊ะนะคะน้ำหนักก็ขึ้นเยอะเลย4 กิโล <laughs> 4 กิโลนะคะ เสื้อผ้าแอดก็ น้องๆขอซื้อไปหมด ชุด <laughs> ที่แอดถ่ายลง ไม่มีเหลือ น้องเขาขอซื้อไปหมดนะ น้ำหนักมันขึ้นมันก็ใส่ไม่ได้ด้วย วันนี้ ด้านนอกหมู่บ้านนะคะตรงทุ่งนาก็ยังมีหมอกลงจางๆอยู่นะคะ ยังมีหมอกลงอยู่ แอดมา ถึงท้องทุ่งนะคะ เห็นไหม นกนะคะ ธรรมชาติเห็นไหมคะ โอ้ยสดชื่น ก็ มาหยุดมองนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นกันตรงนี้ก่อน เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบ ก็ยังมีธรรมชาติสวยงามอยู่นะคะ ตรงนี้ หยุด ด้านนอกก็ยังมีหมอกนะคะ มีหมอกลงจางๆอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นท้ายหมู่บ้าน ด้านทิศเหนือ นี่ก็จะมีทางเปิดทะลุออกไปได้นะคะ ออกไปชายแม่น้ำ แต่ไปได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์กับ จักรยาน รถใหญ่จะออกไม่ได้นะคะ เป็นทางช่องเล็กๆแคบๆ ไปค่ะ ปั่นต่อนะคะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อค่ะ นี่แอดก็จะออกอีกซอยหนึ่งนะคะ พระค่ะพระ สาธุสาธุสาธุนะคะ เมื่อวานแอดก็ ใส่บาตรให้ลูกไปแล้วนะคะ ว้าว เมื่อวานครบรอบวัน เสียชีวิตของซินดี้นะคะ น้องซินดี้ น้องหมาซินดี้นะคะ ก็ครบเดือนแล้วลูกสาวแม่ จากแม่ไปครบเดือนแล้ว ครบเดือนแล้วนะคะ เมื่อวาน แม่ก็ใส่บาตรทำบุญให้ลูก ให้ลูกไปเกิดที่ดีๆภพภูมิดีๆ ไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้านางสวรรค์ ไม่ต้องเกิดมาใช้เวรใช้กรรมเหมือนชาตินี้นะลูกนะ เด็กน้อย <laughs> แต่งชุดนักเรียนน่ารักนะคะ เตรียมไปโรงเรียนแล้ว ชุดนี้น่าจะเรียนที่วิภารัตน์นะคะ ในหมู่บ้าน รถนะคะ เข้ามาซอยแคบต้องระวังรถ ซอยนี้ แอดออกซอยอะไรนะเนี่ย ลืม แอดจำผิดมันไม่ใช่ซอยที่มีหอพักเนาะ ทีนี้ซอยไหนเอ่ย เดี๋ยวโผล่หน้าดูกัน เป็นซอยอะไรเนาะ ไม่ใช่ เป็นซอย ไม่ใช่ซอยที่จะออก ไปตรงหอพัก จำผิดเพราะว่าแอดออกมาจากซอยบ้านเดี่ยวเนาะ โอ้ย ปวดแขนเพราะว่า แอด นอนทับแขน <laughs> นอนทับแขนตัวเองค่ะ คือแอดไม่พอใจแขน <laughs> ไม่พอใจแขนตัวเองนอนทับมันซะเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะปั่นย้อนไป เข้าซอยนี้ไปออกอีกซอยหนึ่ง นะคะ อากาศยังหนาวเย็นอยู่เลยนะคะ ขนาดตอนนี้ก็7 โมง 7 โมงน่าจะ7 โมงกว่าๆแล้วเนาะแต่อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ โอ้สวยมาก พวงแสดนะคะเนี่ย พวงแสด สวยค่ะ เราจะหลบเข้าไปไหน หลบยาก คนก็รอพระใส่บาตรกันนะคะ พระจะมาจากหลายวัดนะคะ แล้วก็จะแบ่งโซนกันเดินออกตามซอยอย่างเงี้ยเนาะ เดินออกตามซอยกัน นี่ ปั่นมาตรงนี้นะคะ แต่ว่าปั่นวนออก วนออกตรงนี้เลย หน้าบ้านคุณยาย อากาศสวยงามนะคะ คุณยายเข้าบ้านแล้ว ปั่นออกเมนเลยนะคะ ปั่นออกถนนเมนใหญ่เลยค่ะ ไปดูทางทิศตะวันตกดูบ้างนะคะ คนก็ไปทำงานกันเงียบๆแล้วนะคะ เริ่มเงียบแล้วนะคะโอ้โหมีมะม่วงด้วยค่ะ ออกลูกแล้ว แล้วก็ปั่นออกมาถนนเมนนะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นวงเวียนหอกระจายข่าวของหมู่บ้านนะคะ108ช็อปค่ะ บ้านแอดก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ข้ามมานิดนึงก็ถึงละ108ช็อปปลูกมะนาว บ้านนี้ สวยงาม มะนาวค่ะ วันนี้รถขยะมาเก็บตรงช่วงหน้าบ้านแอดก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะ มา ตี 5เนาะแอดได้ยินเสียง ตี 5ก็มาแล้ว เราก็คงไม่ไปเพราะว่าเจอรถขยะนะคะซอยนู้น เข้านี่เลยแล้วกัน ออกหน้าหมู่บ้าน ปั่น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 นะคะ เข้าซอยนู้นมันตันแล้วเจอรถขยะด้วยตอนแรกว่าจะไปส่องแนวต้นตาลให้ดู ก็ไม่เข้าดีกว่า เจอรถขยะนะคะ เวลาผ่านไปไวมาก เดี๋ยววันเดี๋ยววันนะคะเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยววันเดี๋ยวคืน อันนี้ก็จะเป็นอาคาร ทาวน์เฮาส์นะคะ หันหน้าชนกันนะคะ สองฝั่งหันหน้าชนกัน โอ้ย นี่ มีแนวต้นตาลนะคะ ก็ เดี๋ยวมองไม่เห็น ออกก่อน ซอยมันแคบเดี๋ยวเผื่อไปสวนรถ ถอยออกมาก่อน แกะเดินออกกำลังกายกันนะคะ ก็จะปั่นวันนี้ว่าจะไม่ทานน้ำ เต้าหู้กับปาท่องโก๋ เพราะว่าทานแล้วคอแห้งนะปาท่องโก๋อ่ะมันทอดเนาะ น้ำมันมัน ซ้ำๆกันหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ ไม่กล้าไม่ได้ไปมอง เดี๋ยวหยุดทานก่อน เดี๋ยววันนี้ ต้มน้ำขิงก่อนนะคะเดี๋ยวไปซื้อออกไปซื้อปั่นออกไปซื้อขิงด้วยเลย ต้มน้ำขิงทานกับขนมปัง เช้านี้นะคะ แล้วก็ปั่นออกมาถึง ทางแยกแล้วนะคะ หอพักสีม่วงนะคะตรงนี้เขาเรียกแยกหอพักสีม่วงนะคะ เป็นอยู่สบายนะคะ หอพักอยู่สบาย อยู่สบาย ต้องจ่ายกระตังนะคะ อยู่สบายแต่ต้องจ่ายกระตัง สดชื่นนะคะ อากาศ มาแล้วนะคะ โอ้ยเมื่อวันไหว้ตรุษจีนนะคะโหใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ บ้านนี้ก็ไหว้จุดประทัดแบบสนั่นหวั่นไหวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในซอยนี้นะคะ มาแล้วค่ะ พระก็ นะคะ ต้นไม้ สวยงามนะคะ ความสวยงามตระการตา บรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะคะ แอดก็ เข้าซอยนี้ เข้าซอยนี้นะคะ หลบรถหลบรถค่ะ หลบรถเข้าซอยค่ะ วันนี้ไม่เจอน้องเหมียวนะคะ ปกติน้องเหมียว เขาจะอยู่บ้านหลังนี้ เขาจะตาย ไม่ตายก็ถ้าไม่ตายเขาก็จะอยู่แถวพื้นบ้านแต่วันนี้ไม่เห็นนะคะ บ้านหลังนี้ ดีนะคะทำสะท้อนตรงแยก เป็นแก้เคล็ดฮวงจุ้ยค่ะเพราะบ้านหันหน้ามา ทางแยกอะไรเงี้ย ก็ติดกระจกสะท้อนนะคะ สะท้อนสิ่งไม่ดี ไม่ให้เข้าบ้าน เป็นหลักการแก้ฮวงจุ้ยนะคะ ก็ถ้าคนที่ เป็นอะไรเงี้ยนะคะก็แก้ได้ ไม่ต้องไปเสียเงินเสีย <laughs> เพื่อนแอดน่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็แก้ฮวงจุ้ยไปเอาหมอมาทีก็เสียเงินต้องเปลี่ยนของเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนของใช้เป็นคันรถ ไม่ไหว เสียเงินค่าดูแล้วยังเสียเงินซื้อของเปลี่ยนอีกโอ้ไม่ไหวค่ะ ไปฟังมากก็นี่เนาะ เอาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แอดก็ขอฝาก เพื่อนๆนะคะ ช่วยให้กำลังใจดูคลิปปั่นจักรยาน ปั่นไปคุยไปเช้าวันอังคารของแอดศรัญญาด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย